สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก Daily Star เผยแมนซิตี้แชมป์ premierleague อังกฤษจะออกสตาร์ทซีซั่นใหม่โดยไม่มีเควินเดอบรอยน์จอมทัพคนสำคัญลงสนาม เนื่องจากสตาร์ทีมชาติเบลเยียมจะหายเจ็บไม่ทันเวลา เควินเดอบรอยน์ยอดดาวเตะของแมนซิตี้มีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังในเกมชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกนัดพิชิตอินเตอร์มิลานช่วงต้นเดือน โดยผลการสแกนบ่งชี้ว่าเขามีปัญหากล้ามเนื้อฉีกขาดระดับ 3 อย่างไรก็ดีกองกลางวัย 31 ปี ไม่จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัด แต่ถึงอย่างนั้นมันก็จะทำให้เขาหายเจ็บกลับมาไม่ทันลงเล่นเกมการกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์ที่จะฟัดกับอาร์เซนอล นอกจากนี้สื่อเจ้าดังกล่าวรายงานว่าเควินเดอบรอยน์จะลงบู๊ในอีก 6 วันต่อมาในเกมเปิดซีซั่นนัดบุกไปเยือนเบิร์นลีย์ทีมน้องใหม่ซึ่งมีแวงซองกอมปานีอดีตกองหลังเรือใบสีฟ้าสวมบทบาทกุนซือไม่ได้เช่นกัน แต่คาดกันว่าทีมของเป๊ปกัวร์ดิโอลาจะมีเพลย์เมเกอร์คนเก่งนั่งเป็นตัวสำรองได้ในเกมยูโรเปียนซูเปอร์คัพที่จะต่อกรกับเซบียาแชมป์จากยูโรปาลีกที่กรุงเอเธนถึงขณะนี้แมนซิตี้ปล่อยให้เดอบรอยน์ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ก่อนที่เขาจะเริ่มต้นฟื้นฟูอาการบาดเจ็บอย่างจริงจังในช่วงปรีซีซั่นเดือนหน้าโดยเชื่อกันว่ากวาร์ดิโอลาจะจับเขาเดินทางไปทัวร์ฟาร์อีสต์กับทีมด้วยเพื่อให้นักเตะได้เรียกความฟิตอย่างต่อเนื่องแม้เขาจะลงเล่นไม่ได้ก็ตามสำหรับโปรแกรมในช่วงปรีซีซั่นเรือใบสีฟ้ามีคิวดวลกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสโมสรในเจลีกซึ่งกลุ่มซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปถือครองหุ้น 20% ในวันที่ 22 กรกฎาคม ตามด้วยการฟาดแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกที่โตเกียวในวันที่ 26 กรกฎาคม และการบุกไปเยือนกรุงโซลเพื่อห้ามหันกับแอตเลติโกมาดริดวันที่ 30 กรกฎาคม อันเป็นเกมปรีซีซั่นนัดสุดท้ายของสโมสร อย่างไรก็ดีในเกมที่ว่านี้กุนซือชาวสเปนิชหวังว่าจะได้มาเตโอโควาซิชมิดฟิลด์เชลซีที่จ่อย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวขั้นต้น 25 ล้านปอนด์เดินทางไปกับสโมสรด้วยหลังจากอิลคายกุโดกันซึ่งรับใช้แมนซิตี้ 7 ปีบอกลาสังเวียนแข้งเอติฮัดสเตเดียมแบบไร้ค่าตัวไปร่วมทีมบาร์เซโลนาแล้วด้านเควินเดอบรอยน์ค้าแข่งกับเรือใบสีฟ้ามานาน 8 ปีแล้ว และเหลือสัญญากับสโมสรจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2025 โดยซีซั่นที่ผ่านมาเขาลงสนาม 48 นัด และมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำประตู 38 ประตู แบ่งเป็นการยิง 10 ประตู และแอสซิสต์ 28 ประตู มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนซิตี้ตกเป็นข่าวว่าสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับยอสโก กวาดิโอได้แล้ว แต่อุปสรรคใหญ่ของพวกเขาคือไลซิกจะไม่ยอมขายเขาในราคาที่ต่ำกว่า 100 ล้านยูโร มีความเป็นไปได้ว่าเรือใบสีฟ้าจะไม่ขวางทางไอเมริกลาป็อกหากเขาพยายามอยากย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ ดาวเตะทีมชาติสเปนที่เคยเป็นขาประจำในทีมแมนซิตี้แต่จะเห็นว่าเขาหลุดออกจาก 11 ตัวจริงในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยได้ลงเป็นตัวจริงเพียง 11 เกมใน premierleague และไม่ได้ลงเล่นเลยในเกมยุโรปรอบน็อกเอาท์ทีมของเป๊ปกัวร์ดิโอลาเพิ่งคว้าเทรเบิลแชมป์และพวกเขากำลังมองไปยังการขายและซื้อกองหลังระดับท็อปเข้ามา และกัวร์ดิโอที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังอายุน้อยที่ดีที่สุดในยุโรปคือคนที่เรือใบสีฟ้าจับตามองอยู่ ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนทวิตว่าแมนซิตี้ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับกวาดิโอได้แล้ว ซึ่งเขาเป็นคนที่เป๊ปประเมินฝีเท้าไว้สูงมาก การพูดคุยระหว่างเรือใบกับไลป์ซิกจะมีขึ้นเพื่อหาข้อตกลงเรื่องค่าตัว แต่ทางไลป์ซิกก็มีความตั้งใจที่จะเก็บกองหลังทีมชาติโครเอเชียไว้กับทีมต่อไป และจะไม่ยอมขายให้ใครหากได้ราคาน้อยกว่า 100 ล้านยูโร นอกจากนี้โรมาโนยังระบุด้วยว่าไลป์ซิกต้องการให้กวาดิโอเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ค่าตัวแพงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในโลกฟุตบอล โดยดาวเตะวัย 21 ปีเพิ่งจะต่อสัญญาใหม่กับสโมสรไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา และเหลือสัญญาถึงปี 2027 เลยทีเดียว โดยกวาดิโอถนัดเท้าซ้ายสามารถเล่นได้หมดไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟและแบ็กซ้าย มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาคาลวิน ฟิลิปกองกลางของทีมเรือใบสีฟ้าต้องการที่จะอยู่กับสโมสรต่อไป แม้ว่าบาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจะแสดงความสนใจอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีม มีรายงานจากสื่อในเยอรมันระบุว่ากองกลางวัย 27 ปี ตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกซึ่งสโมสรชื่อดังของเยอรมันมีความสนิทชิดเชื้อกับเอเย่นของเขา อย่างไรก็ตามแม้ว่าคาลวิน ฟิลิปจะประสบความยากลำบากในการค้าแข้งให้กับแมนซิตี้ในฤดูกาลแรก แต่เจ้าตัวก็ต้องการที่จะอยู่กับทีมเรือใบสีฟ้าต่อไป และพร้อมต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมฤดูกาลหน้า ภายใต้การคุมทัพของเป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนสำหรับมาเตโอ โควาซิชกองกลางทีมชาติโครเอเชียได้เข้ารับการตรวจร่างกายกับแมนซิตี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และจะย้ายมาจากเชลซีมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์ โดยจะมีการประกาศย้ายทีมอย่างเป็นทางการภายหลังจากที่อิลไค กุโดกันย้ายไปร่วมทัพบาร์เซโลนา และแม้ว่าเรือใบสีฟ้าจะสนคว้าตัวดีแคนไรท์กองกลางของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาร่วมทัพ แต่คาลวิน ฟิลิปก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะอยู่ต่อกับสโมสรและต่อสู้เพื่อตำแหน่งในทีมฤดูกาลหน้า มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา แฟนบอลอาร์เซนอลได้ยินและคงเจ็บจี๊ด หลังจากเดวิดเจมส์ตำนานนายทวารลิเวอร์พูลแนะนำดีแคนไรท์เลือกไปอยู่ปืนใหญ่หรือเรือใบสีฟ้าดีกว่ากัน เดวิดเจมส์อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษและลิเวอร์พูลออกโรงแนะนำดีแคนไรท์กองกลางกัปตันทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดให้เลือกย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าอาร์เซนอลเพราะว่าทีมเรือใบสีฟ้าได้แชมป์มากมายและซีซั่นที่แล้วก็เพิ่งกวาด3แชมป์ส่วนปืนใหญ่อาร์เซนอลไม่ได้แชมป์อะไรเลยสำหรับดีแคนไรท์ผู้เล่นวัย 24 ปีเตรียมอำลาสโมสรเวสต์แฮมในซัมเมอร์นี้และอาร์เซนอลก็เป็นทีมที่แสดงความสนใจมาสักพักแล้วแต่ข้อเสนอรอบที่ 2 ที่ตัวเลข 75 ล้านปอนด์บวกโบนัส 15 ล้านปอนด์ยังโดนขุนค้อนปฏิเสธ ขณะที่แมนซิตี้พร้อมโดดเข้ามาร่วมวงยื่นข้อเสนอด้วยเดวิดเจมส์ซึ่งยังเคยเฝ้าเสาให้ทีมขุนค้อนและเรือใบสีฟ้ามาแล้วด้วยนั้นแสดงความเห็นผ่านสกายสปอร์ตว่าแฟนบอลคงอยากเห็นพวกเขาไปเล่นในต่างแดนมากกว่าเพราะดีแคนไรท์จะได้ไม่ต้องอยู่ในทีมที่อาจเอาชนะเวสต์แฮมนั่นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ของเวสต์แฮมคงไม่อยากให้เป็นแบบนั้นดีแคนไรท์เป็นนักเตะชั้นยอดและแมนซิตี้ก็เป็นทีมที่ดีที่สุดในยุโรปบางทีอาจดีที่สุดในโลกในอีก 2-3 เดือนข้างหน้าหลังพวกเขาคว้าแชมป์สโมสรโลกถ้าดีแคนไรท์เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นนั่นเป็นเพราะเขาสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาถ้ามันเกิดขึ้นทำไมเขาจะต้องอยากไปเล่นให้อาร์เซนอลด้วยล่ะหนึ่งทีมเป็นทั้งแชมป์ยุโรปแชมป์ FA คัพและแชมป์ premierleague ขณะที่อีกหนึ่งทีมไม่ได้แชมป์อะไรเลยเดวิดเจมส์กล่าวทิ้งท้ายมากันที่ประเด็นข่าวต่อมา โทนี่ คาสคาริโน อดีตนักเตะของเชลซี เตือนดีแคนไรซ์มิดฟิลด์เวสต์แฮมกับการย้ายไปเล่นที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะพบกับความยากลำบากอย่างแน่นอน ดีแคนไรซ์กองกลางทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างหนัก โดยมีอาร์เซนอลที่กำลังเดินเครื่องเต็มที่แต่ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับขุนค้อนได้ จนมีข่าวว่าเรือใบสีฟ้ากำลังจะร่วมวงล่าตัวดีแคนไรซ์ด้วยเช่นกัน โดยคาสคาริโนกล่าวกับเดอะไทม์ถึงเรื่องนี้ว่าแมนซิตี้เป็นจุดหมายที่ชัดเจนในแง่ของการคว้าแชมป์ แต่กัวร์ดิโอล่าไม่มีแนวคิดส่งโฮลดิ้งมิดฟิลด์ลงสนามพร้อมกัน 2 คน ซึ่งมันคือปัญหา ผมไม่เห็นว่าดีแคนไรซ์จะมีโอกาสปาดหน้าโรดี้ลงสนามได้ง่ายๆ เพราะแข้งชาวสเปนคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในตำแหน่งนั้น เขาทำให้ผมนึกถึงพอลแม็กแกรดเพื่อนร่วมทีมชาติไอร์แลนด์ของผม ซึ่งเก่งทั้งการเป็นกองหลังและกองกลางฤดูกาลที่แล้วความท้าทายในการลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลต้องสะดุดเพราะพวกเขาเสียกองหลังอย่างวิลเลียมซาลิบาที่บาดเจ็บ หากว่าไรท์อยู่ที่อาร์เซนอลผมมั่นใจว่าเขาจะถอยลงไปเล่นตำแหน่งนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะเข้าใกล้กับการคว้าแชมป์ premierleague มากกว่านี้ดีแคนไรท์จะเข้าไปอยู่ในทีมตัวจริงของอาร์เซนอลในทันที และสามารถเป็นกัปตันทีมได้อย่างง่ายดายภายในเวลาไม่กี่ปี เขาจะประทับใจอย่างมากกับการพัฒนาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และด้วยจำนวนผู้เล่นที่ทีมพัฒนาขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษอย่างบูกาโยซากาความทะเยอทะยานของอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก และการได้ไรท์จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ทำให้พวกเขาก้าวหน้าอย่างมากเลยทีเดียว โทนี่ คาสคาริโนกล่าว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ